สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำมิติใหม่อยู่กับผมเจษฎา ชิสลาครับ
ดิฉันวันวิสาธินวัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวของเราผ่านทาง Facebook Live ของ Thai PBS และนี่คือข่าวของเราคืนนี้ค่ะ
คุณเป็นใคร ยศอะไร
โปรดอย่า ทรยศองค์กรตัวเองนะครับเหมือนที่ท่านทรยศเจ้านายมาแล้วหลายๆคนนะครับ
เดือดบิ๊กโจ๊กโต้บิ๊กเต่าออฟไซด์ปปช. ปูดรู้ทั้งวงการเงินเว็บพนัน100 ล้านไปที่ใคร ปมร้อนแจ้งเอาผิดม.157 เจ้าหน้าที่สปก.โคราช 9 คนออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ ส่งนักประดาน้ำชุดแรกดำดิ่ง 50 เมตรสำรวจเรือหลวงสุโขทัยภายใต้ความร่วมมือกองทัพเรือสหรัฐและกองทัพเรือไทยผบ.ทร.บินเกาะติดภารกิจ
เคยมีบ่อยที่ไม่มีสักบาทนึงเดินไปเดินมา
เปิดชีวิตผีข้างบ่อนคนไทยชายขอบกาสิโน วันนี้มี2นายตำรวจใหญ่นะครับที่ตอบโต้กันอย่างดุเดือดครับแม้ในการแถลงข่าวแม้ในการให้สัมภาษณ์จะไม่เอ่ยชื่อใครแต่ฟังดูแล้วก็รู้ครับว่าหมายถึงใคร คนแรกก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองหลังจากถูกพาดพิงว่ามีเส้นเงินไปเกี่ยวกับเว็บพนันของมินนี่นะครับ